ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ อาตอนนี้ หกโมงเย็นกับ ห้าสิบ นาทีนะครับ ก็ได้เวลาอัปเดตราคาต่อรองล่าสุด รวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับ ก็พรีเมียร์วันนี้ลงทำการแข่งขันเยอะนะครับอืม แล้วก็คู่แรกเตะทุ่มครึ่งนี่ต้องบอกว่า ราคานี้เหลือเชื่อจริงๆนะครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลจะบุกไปต่อไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์ถึงไวท์ฮาร์ตเลนสเตเดียมนะครับ ครึ่งควบลูกเลย โอ้โห แล้วก็ กระแสดันไปลองสเปอร์ด้วยครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่นิวคาสเซิล สามสิบแปด เอ่อผมก็เลยไปเปิดดูรายชื่อผู้เล่นนะ ที่คิดว่าจะลงอ่ะ ไม่มีซองเฮืองมินนะครับอืมไม่มีซองเฮืองมิน รู้สึกจะเป็นคูลอฟสกี้นะมั้งนะ เป็นเล่นหน้าสามอะสเปอร์นะครับ คือเห็นราคาแล้วอะ มันก็ไม่แปลกอะไรที่กระแสจะลองสเปอร์อะ คือ จะกินเต็มมันต้องชนะช่วงห่างสองประตูนะ นิวคาสเซิล สองศูนย์ สามหนึ่ง สามศูนย์ ว่าไปเลยอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นบ้านของสเปอร์นะครับแพ้นะอาจจะแพ้นะ แต่ว่าถ้าราคามันมาขนาดเนี้ย <laughs> น่าลองว่ะ <laughs> แต่ราคาแปลกมาก แปลกแบบสุดขั้วเลยนะครับ ในขณะที่คู่อื่นๆนะครับ แอสตันวิลล่าก็จะได้เล่นในวิลล่าพาร์คนะครับ เป็นต่อเจ้านักเจ้าสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์ยังหัวก้อย ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ บอร์นมัธเล่นในบ้านเป็นต่อทอฟฟี่แมนนะครับ เอเวอร์ตันผู้มาเยือนเนี่ย ครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บอร์นมัธห้าสิบเจ็ด อยู่เอเวอร์ตัน สี่สิบสาม สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจะบุกไปต่อคริสตัลพาเลซครึ่งลูกวัดใจขอแค่เม็ดเดียวครับ นี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแปลกนะครับ เพราะคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร หรือแม้กระทั่งเชลซีจะสะดุดมาสองเกมอ่ะ แต่ว่า โดยศักยภาพมันยังดูเหนือกว่านะ แต่มันเป็นราคาแปลกอีกแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เชลซี หกสิบสาม อยู่พาเลซ สามสิบเจ็ด นะครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะได้เล่นในอัลติฮัดสเตเดียมนะครับ เป็นต่อเวสต์แฮมผู้มาเยือนเนี่ยลูกครึ่งควบสองนะครับ ตามสไตล์ราคาแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่แมนซิตี้ เจ็ดสิบเอ็ด อยู่เวสต์แฮม ยี่สิบเก้า นะครับ เบรนท์ฟอร์ดจะบุกไปต่อนักบุญเซาท์แฮมป์ตันถึงเซนเมลี่เลยครับ ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เบรนท์ฟอร์ด สี่สิบเก้า อยู่เซาท์แฮมป์ตัน ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คู่ดึกเนี่ยเป็นคู่ที่น่าเป็นห่วงมาก <laughs> ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ จะบุกไปต่อไบรตันนะครับ เจ้านกนางนวลไบรตันเนี่ยถึงครึ่งลูกวัดใจนะครับ ก็อาร์เซนอลหกสิบเก้า ไบรตันสามสิบเอ็ดนะครับ ถ้าเรามองถึงความแปลก ก็จะมีคู่นิวคาสเซิล คู่เชลซี คู่อาร์เซนอลนะครับ เป็นบอลต่อที่ดูแล้วค่อนข้างแปลกนะครับ อ่า ค่อนข้างแปลก ถ้าถามผมอะ ผมไม่อยู่สักตัวเลยอะทั้งนิวคาสเซิลทั้งเชลซีทั้งอาร์เซนอลนะ เพราะราคามันไอ้ไบรตันก็ไม่ดี พาเลซก็ไม่ดี สเปอร์ก็ไม่ดี แต่ราคาเนี่ย ยอมรับว่าเชลซีกับอาร์เซนอลน่ะต่อน้อยนะครับ แต่ว่า นิวคาสเซิลน่ะต่อแพงมากนะครับอืม ไม่รู้นะ <laughs> มองแล้วอ่ะมันดูทะแม่งทะแม่งนะสามตัวต่อวันนี้นะครับ ในขณะที่เกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับ เวเนเซียเล่นในบ้านเป็นต่อเอมโปลีปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเวเนเซียห้าสิบเอ็ดอยู่เอมโปลีสี่สิบเก้า ฟิออเรนติน่าเจอกับนาโปลีราคาเหม่อเหม่อเองนะ แล้วก็กระแสเนี่ยไปอยู่ที่นาโปลีทีมเยือนหกสิบสาม อยู่ที่ฟิออสามสิบเจ็ดนะครับ อูดิเนเซ่จะบุกไปต่อเวโรนาปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเวโรนาห้าสิบหกอยู่อูดิสี่สิบสี่นะครับ <coughs> ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ แลงจะบุกไปต่อแซงเอเตียนครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์หัวก้อย ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ลิวเล่นในบ้านเป็นต่อน้องหนึ่งลูก เปอร์เซ็นต์ลิวเจ็ดสิบหกน้องยี่สิบสี่ โอลิมปิกลียงครับเล่นในบ้านเป็นต่อมงเปริเย่ผู้มาเยือนลูกครึ่งเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ลียงเจ็ดสิบหกอยู่มงเปริเย่ยี่สิบสี่นะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็มาเต็มนะครับ เบอร์ลี่จะบุกไปต่อกุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโลเวอร์ถึงอีวูดพาร์คเลยครับปอปา เปอร์เซ็นต์ยังสูสีครับอยู่เบอร์ลี่ห้าสิบเอ็ดแบ็กเบิร์นสี่สิบเก้า สโต๊กซิตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อพลีมัตหนึ่งลูกครับเปอร์เซ็นต์สโต๊กหกสิบหกพลีมัตสามสิบสี่ หงขาวสวอนซีเล่นในบ้านเป็นต่อเวสต์บรอมวิชผู้มาเยือนปอปานะครับ ก็ เป <coughs> อร์เซ็นต์อยู่สวอนซีสี่สิบแปด อยู่เวสต์บอมห้าสิบสอง บริสตอลซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อแก่เขาเด็กดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่บริสตอลเนี่ยห้าสิบเก้าอยู่ดาร์บี้สี่สิบเอ็ดนะครับ จ่าฝูงอย่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดจะบุกไปต่อเจ้าเสือน้อยฮันซิตี้หนึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ลีดเจ็ดสิบสองอยู่ฮันยี่สิบแปด สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อคาร์ดิฟหนึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่มิดเดิลเจ็ดสิบสองอยู่คาร์ดิฟยี่สิบแปด นอริชซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อโคเวนทรีผู้มาเยือนนะครับปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่นอริชหกสิบอยู่โคเวนทรีสี่สิบ เปรสตันเล่นในบ้านเป็นต่อออกฟอร์ดครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เปรสตันหกสิบหกออกฟอร์ดสามสิบสี่ เจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อมิลวอลปอปา เปอร์เซ็นต์เชฟเวนห้าสิบแปดมิลวอลสี่สิบสอง ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะบุกไปต่อวัตฟอร์ดปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เชฟยูห้าสิบสี่อยู่วัตฟอร์ดสี่สิบหกนะครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสสองนะครับ แกงกองนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ ยู เอส แอล ดันเคอร์นะครับปอปา เปอร์เซ็นต์แกงกองเนี่ย ห้าสิบสามดันเคอร์สี่สิบเจ็ด เม็ดเล่นในบ้านเป็นต่อปัวนะครับครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เม็ดหกสิบสี่อยู่ปัวสามสิบหกนะครับลอริยองจะบุกไปต่อลาวาวนะครับครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์ลอริยองหกสิบเอ็ดลาวาวสามสิบเก้านะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลสเปนิชคัพนะครับ เรอัลเบติส บุกไปต่ออูเอสกาครึ่งควบลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่เรอัลเบติสหกสิบเจ็ด อูเอสกาสามสิบสาม โอซาซูน่าจะบุกไปต่อเตเนริเฟ่ครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์โอซาซูน่าห้าสิบเจ็ดเตเนริเฟ่สี่สิบสาม อัลเมเรียเจอกับเซบีย่านะครับราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์เซบีย่าห้าสิบหกแล้วก็อัลเมเรียสี่สิบสี่ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับจะบุกไปต่อบาบาสโตนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์บาร์เซโลนาเจ็ดสิบเก้าบาบาสโตเนี่ยยี่สิบเอ็ด แอตเลติกบินเบาครับบุกไปต่อโลโกเนสนะครับลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่แอดบินเบาเจ็ดสิบห้าอยู่โลโกเนสยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตามหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับจะบุกไปต่อมาเบล่านะครับสองลูกครับ เปอร์เซ็นต์แอตมาดริดแปดสิบเลยแล้วก็มาเบล่ายี่สิบนะครับ <coughs> ดูแล้ว ไอ้สเปนิชคัพเนี่ยมันไม่น่ามาอยู่แล้วนะครับนี่ก็ยกมาให้ดู เพราะว่าก็มีหลายท่านที่สนใจนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยไอ้ถ้วยใบเนี้ย ไม่ค่อย work <laughs> มันออกได้มั่วตลอดเลยนะครับ วันนี้น่าจะอยู่ที่พรีเมียร์นะ ดูจากกระแสแล้ว คู่ประเดิมหัวเนี่ยน่าสนใจมากนะครับนิวคาสเซิลไปเยือนสเปอร์ แล้วเป็นต่อถึงครึ่งควบลูกนะครับ เดี๋ยวดูกันนะจะเตะแล้วนะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนการผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมโพสต์ให้ละนะครับก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ